เราตีคือเลือดได้เรา damage แรง หลังๆเราจะแรงมากครับ เรามาต่อกันเลยครับกับ Backpack Battle ที่ได้กระเป๋าเป็น Utility Pouch มาก่อน โอเคเอามีอาวุธสองชิ้นแบบเร่งความเร็วได้ อะไรที่สามารถเล่นได้ก็เล่น อืม ไม่เอาไม่เอา เอ้ยแต่บาทเดียวเองนะ บาทเดียวได้ฮิวเยอะด้วย เอาไปก่อน กล้วยน่าเล่นมากครับเอากล้วย ต้องเอากล้วยนะ เราก็จะได้ตรงนี้มาใช่ป่ะ ผมอยากได้หมัดมาเล่นเหมือนกันนะ ผมอยากได้หมัดมาเล่น เพราะฉะนั้นเราเอาตัวไวรัสทาร์กไว้ ตัวกระทะอาจจะไม่เล่นนะครับ กิน stamina เยอะ แล้วก็ เอ็กคาลิเบอร์เนี่ย ผมพยายามจะเล่นหลายรอบนะ มันก็จะมีแบบที่ผมได้เอ็กคาลิเบอร์แล้ว แล้วไม่เจอชีตกับที่ผมได้ชีตเต็มไปหมดแต่ไม่ได้เอ็กคาลิเบอร์ไม่ มันจะวนอยู่แค่นี้นะครับ เป็น เป็นวงจรอุบาทที่เราเจอกันตลอดเวลานะครับ อืม damage ผมดีกว่าอยู่แล้วเพราะผมสองชิ้น เขามีชิ้นเดียว ชนะก่อนอยู่แล้ว เกือบเกือบเกือบแพ้เหมือนกัน เอ ก็ต้องจอบไปอะจอบไปก่อน จอบไปก่อน เรื่องนี้จะชนะหรอวะ อ่ะเล่นแค่นี้ไปก่อนเล่นแค่นี้ไปก่อน เพื่อให้เราได้ตัวจอบมาก่อน เพื่อได้จอบมาก่อนนะครับ ก็เล่นเหมือนกันเลย แต่เขาโอ้โหแต่เขามีกล้วยสองกระเป๋าเดียวกันอย่างนี้เรามีสิทธิ์แพ้นะครับ เพราะเขามีกล้วยสอง เขามีกล้วยสองนี้คือเขาได้เปรียบเราเรื่อง stamina เรื่อง heal โอ้แต่ผมมี healing herb มันไม่ช่วยอะไร healing herb เนี่ยไม่ช่วยเลยนะครับ เพราะมัน heal แค่สอง มันช่วยช่วยเราไม่ได้อยู่แล้ว healing herb ครับ healing herb อันนี้บาทเดียวเดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเคก็ต้องเอาอ่ะ อันนี้ก็ เล่นไปก่อนแล้วกัน บาทหนึ่ง โอเคเล่นทำนี้แหละ โอเค damage เราก็ใช้ได้อยู่อาจจะได้เป็นฮีโร่ long sword ก็ได้นะครับ แล้วก็โชว์เวลไปก่อนไปคร่าวๆก่อน ทีนี้เราชนะนะครับตอนนี้ดูทรงก็รู้แล้วเพราะว่า damage เราแรงเรามี heal ระหว่างทาง heal เราเยอะ damage เราแรงนะครับแปดสิบสองเลยนะกับสี่สิบเจ็ดของเขาเป็นห้าสิบเจ็ดเขามีชิ้นเดียวด้วยยังไงก็แพ้เราอยู่แล้ว ไม่น่ามีอะไรพลิกได้เพราะเขาเลือกที่จะเล่นหมูสองตัวครับ ก็คุณก็รวยไปแค่นั้นแหละแต่คุณแพ้ ก็ชนะเรียบร้อยครับ ไม่มีอะไรพลิกอยู่แล้วเฮลลี่ก็ไม่มี โอเคขอชนะบ้างเถอะนะ ถ้าชนะคนเดียวก็ไม่ใช่เรื่องปะโอ้ ได้แล้ววะ ได้สิ่งที่ผมอยากได้อยู่ ก็ต้องเป็นอย่างนี้ ทีนี้เราจะ Extra Anki เก่งนะสำหรับกระเป๋านี้นะครับ ถือว่าเก่งเก่งเลย ก็เชลลี่ดีกว่ามั้ง เชลลี่เก่งกว่า โอเค damage เราก็จะมีสามชิ้นทั้งหมด เพราะเดี๋ยวต้องเอาโชเวลออกไปอยู่แล้ว ผมก็เลยเลือกที่จะเล่นคาวแท็กดีกว่า เราจะมี Extra Anki หลังวินาทีที่ สามจุดหกสี่ ก็คือบทบทวินาทีที่ สิบสอง มันก็จะวินาทีที่ประมาณ สิบห้าจุดหกสี่ ประมาณนั้น โดยประมาณนะครับ อ๋อ มันหมดตั้งแต่ สิบ วิเลยนี่หว่า ก็เดี๋ยวมีอีกรอบหนึ่งกำลังจะมาแล้ว โอเค ได้ดูดเลือดอีกรอบหนึ่ง ถือว่าเราได้เปรียบสุดๆเลยนะครับ อันนี้ ถือว่าได้เปรียบแต่ชนะเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะ หมดแล้วว่ะ <laughs> แล้วมันยังไม่ล้มเลยอะ โอ้ย เฮ้ย โอ้โห แล้วเราแพ้ก่อน เฮ้ย ผมไม่ได้เห็นผมเล่นมานานแล้วทุกคน แล้วมันถูกถูก อันนี้คือ คือไม่มีวันปฏิเสธหรอก คุณจะปฏิเสธยังไงครับ ไม่มีวันที่ผมจะปฏิเสธ ขอให้รู้แค่นั้น โอเคครับ เราก็จะมาเล่นเป็น สงสัยดาบคงไม่ได้เล่นแล้วมั้ง เอ้ย นอกจากจะได้เป็นกูเบิร์ดมาเนาะ รวมได้ ผมก็จะเอาเป็นตัวเชนวิปมาคู่กับตัวคาร์แท็ก แล้วก็เล่นกล่องของขวัญนี่คือตามใจตามใจพี่เขาเลยนะครับ ว่าพี่เขาอยากได้อยากให้อะไรเรา ทีนี้เราอาจจะต้องมีช่อง แต่ผมมีช่องเยอะแล้วนะ ผมถือว่าผมหยิบช่องมาเยอะอยู่นะในช่วงแรก ก็ขอชนะไปก่อน เพราะว่าเราดูดเลือดสองรอบ จะชนะผมยังไง ผมมีเชลลี่ด้วย ความถึกเรามันเยอะมาก เสกอะไรมาให้เรา ฮะ เอามาทำไม เอามาทำไม ก็จะมีหอกว่ะ เอาจริงๆ หรือว่าผมจะเล่นเป็น หยิบมังกรมาดีวะ เพราะมังกรมันก็เป็น damage ที่ดีอยู่นะ เราจะได้เสื้อใช่ป่ะ อันนี้มันไม่ไม่ไม่น่าเล่นนะ เล่นเกาะดีกว่าวะ ขอเล่นเกาะดีกว่า อะไรไม่ใช้ก็ไม่เอาครับ แล้วก็จะเป็นทรงนี้ หอยยังไงต้องเล่นอยู่แล้ว อาวุธสองชิ้นดีกว่า นี่ไม่เอา เอต้ากี้จำเป็น ผมว่ามังกรยังไม่ต้องครับ ยังไม่ขนาดนั้น stamina ผม low ก็ได้อยู่ เราก็จะมีเกาะขึ้นมาเจ็ดสิบห้า Empower ขึ้นมาหนึ่ง แล้วทีนี้ก็มาพึ่ง damage ของตัว Chain Whip กับตัว Cloud Attack ซึ่งผมว่าเรามีเราดีนะ ในตาประมาณนี้เราเก่งอยู่นะ กับอาวุธเท่านี้ stamina เราพอด้วย แต่เดี๋ยวพอได้เป็น Stone Armor มันก็จะกิน stamina นิดหน่อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีปัญหาเลยครับ ดู stamina ผมดิ สบายๆ พี่กล่องของขวัญ ดีมากครับ ให้ช่องมาเป็นอะไรที่ผมชอบมากๆ ไม่ได้ชอบอย่างเดียวนะเขาเรียกว่ารักเลย นะ ก็ เพื่อความนี่ วางผิด เดี๋ยวต้องวางให้มันกินเข้าไป ทีนี้เราเร่งได้อีก เร่งอีกก็ได้ ไม่ต้องไปเร่งให้ตัว นี้มา เออ ไม่เอาละ เออผมจะไม่เอาอะไรอีกอะผมจะไม่เอานี้ ผมอยากได้ช่องอะผมว่าเราปั้นช่องเยอะก่อนเว้ย สำคัญอยู่ช่องอะ ปั้นไปเยอะ เดี๋ยวดีครับ เดี๋ยวดีไม่ไม่ได้ อืม โอเค ประมาณนี้ก็ได้ ประมาณนี้ก็ได้ ไม่ได้แย่อะไรครับ ดีอยู่ ดีอยู่ เดี๋ยวจะมีมีดอีกชิ้นหนึ่งเป็นอาวุธ เราจะมีอาวุธสามชิ้นในตาประมาณนี้ถือว่าดีอยู่ เราได้ empower มาถึงได้สามเลย แจ่มอยู่ครับ เกาะเราหนาโคตรโคตรของโคตรโคตร stamina ไม่มีปัญหาเลยแม้แต่นิดเดียว อาจจะต้องเก็บตัวที่ไม่ใช้ stamina อย่างมังกรหรืออะไรมานะ เพราะเรามี empower ขึ้นมาเยอะอยู่ ก็ขอชนะไปก่อนแล้วกัน อุ้ยได้เกาะมาอีกอันนี่เราสายเกาะสุดๆเลยนะ เฮ้ย เอ็กคาลิเบอร์ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เล่น นี่เล่นนะ โอ้แต่ผมไม่เล่นแส้ไม่จำเป็นกับเรา ทีนี้ผมต้องมาเลือกว่าจะเล่นอะไร ผมว่าเราเอาเป็น fighter ไหมเพราะว่าเรามีอาวุธเยอะ น่าเล่นมากๆครับอันนี้ คิดว่าคงต้องเล่น ไม่ใช่แค่น่าเล่น พูดว่าต้องพูดอย่างนี้จำเป็นต้องเล่น เราเสื้อสองชิ้นนี่โคตรดีเลยนะ คุณคุณตัวนี้ออกไปก่อนได้ไหม ผมขอเล่นอะไรที่ผมอยากเล่นก่อน เออวางยากอยู่นะ วางยากอยู่นะ ได้ละได้ละ โอเค มียายได้ เชลลี่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ ตรงนี้เดี๋ยวมาเล่นอย่างนี้เนาะ ไม่เป็นไรเล่นแค่นี้ไปก่อนครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไร แล้วตาหน้าเดี๋ยวผมค่อย เอ้ยเอามีดไปอีกดีกว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราเล่นเป็นตัว base knuckle มันมีผลต่อมีดสูง ทีนี้เดี๋ยวกล่องขวัญเดี๋ยวหยุดเล่นไปตาหนึ่งก่อน เพื่อการันตีว่าเราน่าจะชนะอยู่ โอเค ตรงนี้ผมวางผิดไปนิดนึงนะ บล็อกตัวนี้ต้องวางตัว สองอย่างนี้เข้าไป แล้วก็ต้องวาง อย่างอื่นเข้าไปนิดนึง เริ่มมาถึงเรามีเกาะโคตรเยอะ แล้วเราก็ได้ empower มาตั้งห้าเลยนะครับ พอเรามีอาวุธเยอะเราก็ได้เปรียบแล้ว เพราะเรามี empower เยอะ นะ ก็โอกาสแพ้น้อยมาก จัดไปครับ stamina ดูแล้วพออยู่ อุ้ยบล็อกผมไม่ได้เล่นนี่หว่าอะไรเงี้ยไม่เป็นไร เรียกว่าไม่ซีเรียสครับ มีดออกมา ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส ตาหน้าค่อยว่ากัน มีดวางเนี่ย อ่ะประมาณนี้เลย ก็เป็นอะไรที่ ที่ดูดี เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนเขาเรียกว่าเล่นไปก่อนตาหน้าเดี๋ยวเราเล่นกล่องสมบัติต่อแต่ผมอยากให้กล่องสมบัติเอ่อเอาช่องมาให้ผมอีกครับ เอ็กต้ากี้ต้องย้ายมาตรงนี้ว่ะเราจะได้ได้ gem ฟรีด้วยผมลืมไป รีบเล่นไปหน่อย เกมก็ชนะแบบสบายๆอยู่แล้วนะเพราะว่า Empower เราเยอะเรามีบล็อกเยอะ damage เราสูงอะ มาแบบว่า โอ้ยแต่ช่องมาน้อยเกิน ผมว่าเราไม่สามารถเล่น hard boost ได้เว้ยเพราะเราไม่มีอะไรเกี่ยวกับ hard boost จะมี Girl Power ที่น่าสนใจครับ ไม่ใช่ Girl Power โอ้เกือบผิดละ เอ็กต้าแองกี้ใช่ป่ะไม่เป็นไรผมวางอย่างงี้ก็ได้มีค่าเท่ากัน อุ้ยแต่เราได้มีดมาแบบเบิ่มๆเลยนะเฮ้ย เฮ้ยเราโหดมากเลยนะตอนเนี้ย ชมตัวเองก่อน แต่ที่ผมอยากได้ตอนนี้ก็คือ ก็คือช่อง โอเคได้ได้นิดนึงก็ยังดี เรียกว่าได้เล่นนะครับเฮ้ยวางมีดดีป่ะ วางอย่างนี้ก็ได้วะ แค่นี้ก็ได้ไม่เป็นไร แค่นี้แหละที่เราจะเล่น มีดผมเยอะแล้วนะมีดผมใช้ได้เลยครับสามมีดไฟแท็กหนึ่ง Chain Whip หนึ่งคือ stamina เราไม่ไม่มีปัญหาแถมได้ Empower เริ่มมาที่ห้าแล้วเกาะอย่างเบิ้ม แล้วก็มีสิทธิ์จะได้ตัว Girl Power ด้วยก็คือโหดเลยเว้ย แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ gem ฟรีจากกล่อง Box of Prosperity ติตี้โอ้ว้าว นี่แหละเว้ย นี่แหละเว้ย วันนี้แหละใครจะชนะเราวะถามจริง ใครจะชนะผมก่อน มีโคตรเยอะ เยอะแบบบ้าคลั่งอ่ะหนูไม่ต้องหรอก ไอตัวนี้มันเป็นอยู่ใช่ไหม โหมีดเยอะเยอะเยอะจัดมีด มีดเยอะจัด เราเล่นมีดน้ำได้โดยการเก็บ mana orb เดี๋ยวผมจะเล่นมีดน้ำ มันไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วก็ให้มันเล่นไปครับ มีดเราเยอะนะกี่ชิ้นวะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ชิ้นเลยนะแล้วแถมมีคาร์แท็กกับตัวโซ่ด้วยแล้วก็อย่างที่ผมบอกอ่ะเรามี empower เยอะมันก็เลยได้เปรียบด้วยนะครับกับเกาะเยอะมันก็เลยแบบดีอ่ะ แล้วไอ้ไอ้นี่ก็เก่งอยู่อ่ะรู้ๆกันอยู่เฮ้ยผมได้กล่องรัวๆเฮ้ยผมได้ช่องรัวๆถือว่าดีโห gem โคตรโหด อ่าเราจะต้องเล่น เฮ้ยผมวางสลับทำไมวะเนี่ย อ่านี่ผมขอว่ะเฮ้ย อุ้ยตรงนี้เยอะกว่าว่ะ จำเป็นต้องเล่นว่ะไม่งั้นเราจะไม่ได้ gem ฟรีๆอะดิ ไม่เป็นไร เล่นได้ อันนี้มานาออฟเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน เพราะว่าเราไม่รีบอยู่แล้ว เดี๋ยวตาหน้าผมมีมังกรอีกตัวหนึ่ง โอ้ยดูกรอบผมเดสามร้อยแถมเริ่มมาปุ๊บได้ Empower เจ็ดแล้วนะ โคตรโหด ใครจะมาชนะเราวะตอนนี้ไม่มี ไม่มีทาง Empower เราเยอะ เรามีมีดเยอะ เรามีเรื่อง Critical ที่ขึ้นมาอยู่ เออเกาะเราเยอะ อะไรเราเยอะไปหมดเลย ถือว่าดีมากครับตานี้ ถือว่าเก่ง อะไรไม่ใช้ก็ทิ้งไปซะ เจมกูโคตรเยอะ อันนี้หรอ จำเป็นกับเราไหมเนี่ยเนี่ย แต่ผมว่าไอ้นี่กวนตีนดีนะ ไอ้เชลลี่อ่ะ อืม ผมกำลังคิดอยู่หรือผมจะเล่นดีวะ เล่นมันก็เก่งอยู่นะ มันก็ไม่ใช่ไม่เก่งนะครับ มันก็เก่งนะ นี่ไม่เอาอ่ะ พวกเจมนี่ผมเล่นได้อยู่แล้ว โอเค ไม่เอาไม่เอาเปลี่ยนใจแล้ว ผมจะขายเพื่อไปเล่นอันเนี้ย ขายหินได้หนึ่ง แล้วก็ขายไม่เป็นไรมั้งขายขายขายไปเจมสองอันไม่ไม่ได้ขนาดนั้นอยู่แล้วสำหรับเรา แต่เจมม่วงสำคัญอยู่ เพราะมันต้องลบบัฟ โอ้ย อย่าไปคิดมากเลยขายขายไป อ่ะ แค่นี้แหละที่เราจะเล่น เออเดี๋ยวอันนี้เล่นอะไรได้ ไม่ได้ไม่ได้ เรามีเชอรี่สองตัวครับ เรากำลังจะทำเป็นมีดน้ำ ทั้งหมดเลยก็ได้นะ มีดน้ำทั้งหมดเจาะทะลวง เล่นอะไรก็ได้ ไม่ซีเรียสอยู่แล้ว เรามี Doom Cap มาด้วยนะครับ ก็ทำให้เขาติดพิษแล้วก็ตัดฮิวได้ด้วยนะ คือตัดฮิวได้นี่ก็ดีนะครับ เอาไว้จัดการในพวกเอ็กคาลิเบอร์ทั้งหลาย เรามีเรื่องทะลวงเกาะเขา เฮ้ยอย่าบอกนะว่าผมจะต้องล้มบ้างอ่ะ เฮ้ยเรามีสิทธิ์ล้มกับคนนี้อยู่นะ สู้เขาไม่ได้อยู่นะ โอ้สู้ไม่ได้ว่ะ เจอมันโคไปสี่สิบห้าสิบ เฮ้ยแต่เราเรามีดูดเลือดอีกรอบนึง แต่เลือดมันไม่ค่อยลดเลยว่ะ คนเนี้ย ลดยากมากเลยอ่ะ คือมันมีดูดเลือดด้วยไงคนเนี้ย Empower เท่ากัน จังหวะเขาเร็วกว่าจังหวะหนึ่ง แล้วแถมมันไม่ยอมตายด้วยว่ะ ผมระเบื่อจริงๆไอ้พวกไม่ยอมตายเนี่ย เออ เบื่อเลยว่ะ เบื่อเลยว่ะ มันไม่ยอมตายเลยกี้ เซ็ง ตายยากเหลือเกิน ก็เดี๋ยวย้ายมีดไปเรื่อยๆ ถ้าเราเล่นมังกรได้เหรอ เราเหลือห้าตาเล่นมังกรก็ดีอยู่นะ มันช่วยโจมตีเนาะ เล่นไปแล้วกัน อืม stamina ดูเหมือนไม่ต้องเล่นป่ะ เมื่อกี้ดูเหมือนผมไม่ต้องเล่น stamina ถ้าเราไม่เล่นเราก็เอาเชลลี่ลงไปตัวหนึ่ง อะไรแบบนี้ อืม ไม่มีให้เล่นแล้วอะชีสเหรอ คูเบิร์ดเหรอ คูเบิร์ดชีส เดี๋ยวเราผมดูก่อนว่า แมวน่าเล่นอยู่ เพราะว่าเรามีอะไรที่เป็นบ้างครับ ก็ดุมแคปจะเร็ว มังกรสองตัวจะเร็ว เอ่อเกิร์ลพาวเวอร์จะเร็ว แอ็กซ่าแองกี้จะเร็ว เบรดนัคเคิลจะเร็ว มันก็ดีอยู่แล้วนะ โอเค เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าผมใช้ stamina ป่ะ ถ้าเกิดใช้จะเอาขวดเหลืองกลับไป เริ่มเริ่มยากแล้ว เริ่มยากแล้ว มันก็พอมาหลังๆ มันก็จะมีพวกแบบสายตรงอะครับ ที่มันเป็น meta อย่างเช่นทอนบูมมันก็ไม่ได้เป็น meta แต่มันเก่งตลอดอยู่แล้วทอนบูม โอเค ผมชนะได้ใช่ไหมเนี่ย ชนะปะวะ ยังวะยังไม่ชนะ เฮ้ยแต่ก็พอพอได้อยู่นะ พอได้อยู่นะ เออ จังหวะผมดีกว่า เอาเราตรงโหดเนี่ยแหละ อืมเอ๊ะอะไรไม่ใช้เราก็ทิ้งไปครับ หมูเหรอ อย่างนี้ได้ โอเค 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 พอไหวอยู่ พอไหวอยู่แบบนี้พอไหวอยู่ หมา อันนี้แค่นี้ไปก่อนนะหยิบหยิบไป ถุงมือยังไม่จำเป็นขนาดนั้น น้ำก็มีให้เล่นอยู่แล้วนะครับ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เรากำลังจะได้มังกรเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งกำลังจะได้มีดแวมไพร์ มีดผมครบยัง ครบแล้วครับมีด โอเค เฮ้ย ตรงนี้ผมต้องขึ้นไปข้างบนนี่หว่าถึงจะโดนหมาตัวนี้ ไม่งั้นไม่โดนนะ เฮ้ย stamina เราหมด เราเจอโล่ โอ้เราเจอโล่อะ stamina เราก็เลยหมด แต่เราจะมีโล่ขึ้นมาอีก แล้วก็แทงทะลุได้ ก็ชนะได้สบายๆ โอ้โห ใครจะเล่นวะ บ้าเปล่าขวาน ไม่มีใครเล่นเองหรอก ผมอยากได้แมวอ่ะ แล้วก็อยากได้ช่อง โอเค ขายอะไรที่ไม่ใช้ครับ อันนี้รวมได้ใช่ อันนี้ไม่ อันนี้ไม่เอาละ เออ ขายอีกสองบาท อีกสองบาท ไม่เอา ได้น้ำเพิ่ม เอ่อ อิกนอ ตีทะลุ อืม กระต่ายก็อยากจะเล่นนิดหน่อย เรียกว่าหลายใจอะตอนนี้ กระต่าย ต่ายช่างหัวมันละ ไม่จำเป็นหรอก มาเล่นแมวกันดีกว่า สี่สิบสอง โอเคเลยครับ มาถึงก็ได้เลย ได้แบบอิ่มๆ ถ้าดุมแคปผม อ่า เอ๊ะ อืม ได้แองกี้ เอ็กตี้ แองก้า โอ้ ขาดนิดนึงเหรอ ขาดนิดนึง หอย โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ได้แค่นี้จริงๆ ที่เหลือเดี๋ยวหาอะไรเล่นแล้วกัน โอเค ก็โหดอยู่นะ ของเราโหดอยู่นะ ก็ไม่ได้กระจอกนะครับ แมวเราได้แล้วด้วย เราได้แมวชูมือแล้ว ก็จะได้เรื่องกันที่สิบห้า แล้วได้ godly กับ unique เร็วขึ้นสิบห้า ก็อย่างที่ผมบอกอ่ะ มีอะไรบ้างครับ มีมังกร มีหมาเร็วได้ มีพวกของ unique ทั้งหลายที่เต็มไปหมดเลย มีอะไรบ้างนับกันดีกว่า หนึ่ง หนึ่งแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม ที่เร็วนะ สี่ ห้า หก หก ทั้งหมดหก คือมันคุ้มอยู่เลย หกนี่ไม่รู้จะคุ้มยังไงนะครับ แม่งคุ้มจนไม่รู้จะคุ้มยังไงอะ เหลืออีกสอง turn แล้วดูของ ผมรักคุณ รักมึงมาก มีดแม่งมาแบบบ้าบอบ้าพลังมากเลยครับตอนนี้ ถามว่าผมชอบไหม โคตรชอบ บ้าพลังว่ะตอนเนี้ย แล้วเราเจมอย่างเยอะ โคตรบ้า ก็คิดว่าเอามีดมาเล่นไปเลย เนี่ยคือมีดเราหนึ่งสองสามสี่ห้าหกชิ้นเลยนะครับ ก็คือแบบ เรียกได้ว่าโคตรบ้าพลังนะครับ โอเค อันนี้ อันนี้ อันนี้น่าสนใจนะ ผมว่าผมเล่นอย่างนี้ก่อน ดาวไม่ต้อง เอาเป็นแวมไพร์ดีกว่า เอาเป็นแวมไพร์เก่งกว่า เพราะแวมไพร์จะทำให้เราเวลาตีจะได้เลือดคืนด้วย เก่งกว่าเยอะเลย เก่งกว่าที่จะเป็นน้ำทั้งหมด ถามว่าทำไมผมไม่เอาแวมไพร์ทั้งหมดไม่เก่งกว่าพี่ เก่งกว่าอยู่แล้วครับ เพียงแต่ผมเพิ่งได้ไง <laughs> ไอเนี่ยมันฟรี ไอไอทำมีดน้ำมันฟรี อุ้ยเราจะชนะไหมเนี่ย เรามี Empower ที่ขึ้นเยอะแต่ดู stat เขาดิ buff เขาเยอะนะ แล้วแถมตัว Max เอช พี เขาก็เยอะ แต่เราก็ไม่ธรรมดา เราตีคือเลือดได้ เรา damage แรง หลังๆเราจะแรงมากครับ เนี่ยโชคดีที่มี Extra Angry นะ เพราะว่าผมได้ดูดเลือดสองรอบ แต่เกมมันพลิกต้องดูดเลือดสองรอบไปทุกคน เห็นปะแถวแถวเนี้ยเหมือนผมจะแย่แล้วเว้ย แถวไม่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  มันจะมีแถวแถวเนี้ยที่ผมรู้สึกว่าอาจจะแพ้ได้ เห็นปะ buff เขาเยอะ เลือดเขาเกือบห้าร้อยเลือดเราแค่เกือบสามร้อยต่างกันสองร้อยแล้วพอมัน Extra Angry ขึ้นเนี่ย ตรงนี้ก็ก็ดูไม่ค่อยดีนะครับ พอ Extra Angry ขึ้นปุ๊บ เราคือเลือดมาแบบเบิ่มๆ ส่วนเขาเลือดลดค่อยๆลดลงเรื่อยๆครับ ลดลงเรื่อยๆจนแพ้เรา ก็ทำไมมันถึงเก่งเหรอ ก็เพราะว่า Base Knuckle ผมได้ตี พอมันได้ตีปุ๊บ ทุกอย่างที่เป็นมีด มีดทุกอันจะได้ตีด้วย แล้วดูมีดแต่ละอันผมดิ สิบสี่ สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า แล้วเราก็จะมีเรื่องแวมไพร์ด้วย มันก็เลยโหด ก่อนไปเดี๋ยวขอดูเรื่อง damage นิดนึง ก็อันดับหนึ่งได้ Bloody Dagger Molten Dagger ส่วนมากเป็น Dagger หมดเลย Dagger แม่งคือ The Bag เรายังเหลืออีกตาหนึ่ง ซึ่งผมก็ไม่รู้เล่นอะไรแล้วอะไม่เล่นเลยวะไม่เล่นอะไรเลยสักอย่าง มีอันเนี้ย ช่วยเราปะ สมมุติว่าผม ตัว power ที่อยู่ตรงนี้ก็ได้ เอาที่เดิมเลยว่ะ <laughs> สี่ชิ้นเท่าเดิมเป๊ะ เอาเท่าเดิมก็เท่าเดิมวะ ผมอยากให้มันได้แวมไพร์ก็พอละ แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว เอ้ย ตรงนี้ได้เยอะกว่าเว้ย อ่ะ ก็น่าจะดีอยู่นะ คือผมขอแวมไพร์อ่ะ เฮ้ย ไม่โดน ไม่โดน ไม่ได้ ไม่ได้ ต้องโดนนะ แมวชูมืออยู่แล้ว เราจะได้แวมไพร์มาสอง โอ้โห โคตรน้อย บ้าบอ เอาไม่เป็นไร สองก็สองวะ สองก็มีคุณค่าอยู่แหละ อ่ะลองดูครับ มาถึงได้แวมไพร์สาม ได้เกาะที่เยอะ ได้ Empower หก ที่เหลือก็เราจะเก่งตอนเราดูดเลือดอยู่แล้วนะ ทุกคนรู้เนาะ แต่เลือดผมไม่ลดเลย เลือดผมไม่ลดเลย โอเค ก็น่าจะชนะสบายๆอยู่ ไม่น่ามีอะไรพลิกได้ครับ คือเขาเป็นคอนมีดก็จริงเว้ย แต่มีดเขาน้อยกว่าเราร้อยเท่า พูดเล่นไม่ใช่ร้อยเท่า เขามีสี่มีดใช่ป่ะ ผมมีหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกมีด แล้วยังมีอาวุธอีกสอง แล้วยังมีมังกรอีกสอง แล้วก็เกาะโคตรหนาด้วย ก็คือแบบ จบได้ภายในประมาณสิบวินะ เราไม่ได้เร็วเท่าไหร่นะ สิบเอ็ดวิ โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เจอกัน อี พี หน้านะครับ ไปแล้วครับ